สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมกลับมาบ้านวังน้ำเขียว เย็น วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน หลังจากนั้นฝนตกมาตลอด ก่อนหน้านั้นก็ฝนตกตลอด ก็ขับรถเข้ามาที่บ้านไม่ได้ ต้องเดินเข้า มีวันที่หนึ่งหยุดไปวันเดียว ฝนไม่ตก ก็เลยเดินไปส่งเติม ขับรถกลับกรุงเทพ หลังจากนั้นตั้งแต่วันที่สองเป็นต้นมาฝนตกทุกวัน ตกติดต่อกันสิบวัน หนักบ้างเบาบ้าง มีเมื่อวานวันที่สิบเอ็ดตุลาคม ฝนไม่ตก แต่ว่าแดดไม่ออก วันนี้เป็นวันแรกที่แดดออกแบบ ฟ้าสดใสทุกๆด้าน นี่ฮะ วันที่ฟ้าใส ณ บ้านวังน้ำเขียว ก็เลยเดินมาดูต้นไม้ ฝนตกหนักๆเนี่ย ต้นไม้หลายต้นก็เติบโตดี แต่ต้นมะนาวผมตายไปเรียบร้อยแล้ว เข้าใจว่าน่าจะรากเน่า นี่เวลาประมาณแปดโมงเช้า เมื่อวานดินยังแฉะๆอยู่เลย แต่ตอนนี้เนี่ย ดินค่อนข้างแห้งแล้ว แดดที่นี่แรงมาก แดดเผาแรงนะฮะ น้ำนี่ก็เต็มบ่อ เพราะฝนมันตกติดต่อนานกัน สิบวัน แต่วันนี้ฟ้าใสมาก ฟ้าใสทุกด้าน อากาศดีฮะ อุณหภูมิลดลง เมื่อคืนนี่หนาว ผมเริ่มใส่เสื้อกันหนาวแล้ว อุณหภูมิ ก็ไม่หนาวมาก แต่ผมเป็นคนขี้หนาว อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส ตอนนี้อุณหภูมิน่าจะประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ไม่ได้ดูเทอร์โมมิเตอร์ นะฮะ ออกมาเดินเล่น วันนี้ตื่นสายหน่อย ตื่นมาเจ็ดโมงครึ่ง หุงข้าวอยู่ นี่ระหว่างรอหุงข้าว รอให้ข้าวเดือด ก็มาเดินเล่น ยืดเส้นยืดสายหน่อย ฟ้าใสดีมากฮะ อากาศดี สุดยอด เดี๋ยวก็ เอ่อ มื้อเช้านี้จะ เอาเห็ดมาทำกับข้าวอีก เดี๋ยวเสร็จแล้วถ่ายให้ดูครับ เดี๋ยวจะทำผัดกระเพราหมู ใส่เห็ดครับ กะเพรานี่เราเน้นเยอะๆเลย เพราะว่าเราปลูกเอง เห็ดไอ้ที่เก็บมาเมื่อวานซืนเนี่ย เอาไปใช้ส่วนหนึ่งเหลือแค่นี้ นะฮะ เห็นไหม พอๆกับหมู เดี๋ยวทำเสร็จแล้วถ่ายให้ดูครับ เสร็จแล้วครับ ผัดกะเพราหมูใส่เห็ดนางฟ้า น่ากินไหมครับ